สวัสดีทุกคนครับ ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ เข้าสู่ช่องมิสเตอร์ มิกนะครับผมวันนี้ ผมได้ยินข่าวมาแว่วๆว่ามีคนอยากกินปลาเผา คือ
ใคร
ผมก็เลยจัดให้พี่เกมอยากกินปลาเผา
ฮะ
ใช่แล้วนี่ผมกำลังหั่นตะไคร้ยัดท้องปลาครับผม
โอ้โหเพชรฆาตนี่หว่า
ก็จะฆ่าลำดับหนึ่งของประเทศไทยแล้วนั่นแหละ
<laughs> ไหนปลาขอดูปลาหน่อยดิ
โอ้4 ตัว
โอ้โห
เดี๋ยวเอาให้แม่
แล้วจะกินยังไงให้หมดเนี่ย
สองตัว
อ๋อ
เอาไปนู่นตุกสองตัว
ปลาอะไรเนี่ยปลานิลเหรอ
ปลานิลครับ พี่เกมเขาอยากกินอยู่พอดีไง ก็เลยทำคลิปย่างไปให้เขาเลย
แล้วถ่ายตอนกลางคืนด้วยนะประเด็น
ก็เพิ่งเห็นเพิ่งรู้ว่าพี่เกมอยากกินก็เลยจัดให้ตอนกลางคืนเลย
เหรอ ใช่อะ
ใช่
<laughs> ใช่เหรอ
ไอเรื่องของเรื่องคืออยากกินผมก็อยากกิน
ผมก็อยากกิน
ใช่มีแต่คนอยากกินแหละเพราะว่ามัน
อร่อย
อร่อย
แต่พี่มิกทำไม่อร่อยนะ
แต่น้ำจิ้ม ไม่ต้องกินงั้นนะ
<laughs> แล้วน้ำจิ้มใครจะทำ
น้ำจิ้มเดี๋ยวเอาไปซื้อ
โอ้โห
แม่ก็ของพี่เกมพี่เกมมีอยู่มั้ง
ไม่รู้พี่เกมน่าจะมีอยู่
จิ้มซีฟู้ด วันนี้ทำคลิปอะไรอ่ะ
ไอ้อะไรนะ หมึกสาย
หมึกสายมีน้ำจิ้ม
ใช่
หมึกสายมีน้ำจิ้มพี่เกมมีน้ำจิ้ม
แต่น้ำจิ้มเขาก็ซื้อมาอีกทีนึงนะ
ก็เราก็ซื้อต่อน้ำจิ้มเขาดิ
<laughs> ซื้อต่อน้ำจิ้มเลยเหรอ
นี่ครับผมยัดเข้าไป
โอ้โห แล้วต้องใช้เวลาย่างกี่ชั่วโมงเนี่ย
ไม่ถึงชั่วโมงหรอ
<laughs> ฟังเสียงผมอะ
เต็มที่ก็ เป็นวัด
<laughs> หวัดลงคอ
ไป
ไหนดูสิ โอ้
นี่ครับผม
ย่างเลยเหรอ่ะ
แป๊บนึงสิ
อันนี้ย่างหรืออบเนี่ย
อบครับอบ เดี๋ยวเอาเกลือทาแล้วก็อบกัน
โอเคครับ
นี่มีตัวเล็กตัวใหญ่ตัวเล็กตัวใหญ่นะผม
โอ้
รีบจัดเลย
เซฟมิก เพชรฆาต
โคกไหมโคกแตก
<laughs> เซฟมิกคงแตก <laughs> ฉายานี้เจ้าได้แต่ใดมา
ไปเดี๋ยว ผมไปเอาเกลือก่อน
ไหนมาเอาอะไรเนี่ย
เอาเกลือครับ เอาเกลือนี่ดีกว่าเพราะเกลือนี่พ่อมันไม่ได้ใช้
โอ้มีเป็นแพ็คเลยเหรอโอ้
ใช่มีเป็น นี่นะ
มีเป็นถุงปุ๋ยเลย
ไป ย่าง
เสียงผมอาจจะแหบนะทุกคน
ไฟแรงแล้ว
ไหนอ๋อก่อไฟไปแล้วเหรอ
ใช่ก่อไฟเรียบร้อยหมดแล้ว
ก็คิดว่ายังไม่ได้ก่อ
ก่อหมดแล้วเดี๋ยวเอา แผงใส่แล้วก็อบกันเลยเพราะว่า
อ๋อ
เดี๋ยวไฟมันจะหายร้อน
ใช่เราต้องแข่งกับเวลาด้วยเพราะว่าตอนนี้มันมืดแล้ว
มันมืดแล้วทุ่มกว่าแล้วทุกคน
ใช่ เมื่อกี้ผมก็เพิ่งลงคลิปไปเนี่ย
คลิปนี้ลงประมาณวันอาทิตย์ตอน 2 ทุ่มครับ
พรุ่งนี้ใช่ไหม
พรุ่งนี้ครับผม
วันนี้ถ่ายวันเสาร์
วันเสาร์ตอนกลางคืน
ใช่
ไม่แน่ก็พรุ่งนี้เช้าแหละทุกคนรอดูอ่ะ
ครับ โอ้โห เกลือใส่ไม่ต้องยั้ง
เดี๋ยวมีเยอะ โอ้ยมันร้อนมันร้อน
<laughs> ผมเนี่ยร้อนร้อนมือด้วยเนี่ย
ไอคนไม่เท่าไหร่หรอก
อะไร
ไอ้กล้องอะดิ
เลนพังอีกเนาะ
ใช่
โอ้โหใส่ไม่ต้องเปลืองไม่ต้องกลัวเปลืองใช่ไหม
ใส่ไปเถอะ เอาให้ไหม้เลย
ดีทุกคน อู้ร้อนร้อนร้อน
เดี๋ยวเลนกล้องจะพังอะนะ นี่ใส่น้อยนะทุกคนเพราะว่าใส่เยอะเดี๋ยว มันจะเค็ม
เกลือมันใช่เค็มเกิน
วันนั้นนะเค็มเกินนะที่ใส่ไปอะ
แต่ว่าใส่เกลือนี่มันทำให้ไม่ไหม้ใช่ไหม หรือว่ายังไงเกี่ยวไหม
ไม่รู้ เคยเห็นเขาใส่ก็ใส่ตามเขาหน่อย สูตรพ่อให้มา
เหรอ ใช้หมดถุงเลยเหรอ ถุงละ5 บาทเกลือเนี่ย
ใช่ไม่ได้แพง
โอ้โห น่าจะได้กินอร่อยอร่อยนะวันนี้
ไม่รู้ว่าอร่อยหรือเปล่าเพราะว่าเร่งรีบด้วยเนี่ยคลิปเนี้ย
ใช่ ว้าวแล้วอบเลยเหรอหรือว่ายังไง
เดี๋ยว เอาเข้าใกล้ไฟก่อน
อุ้ยมันไม่ไหม้เหรอไฟมันแรง
มันจะไหม้ไหม ไว้ข้างๆนั้น
ใช่ไปข้าง
นี่
แล้วเวลากลับเราจะได้กลับทัน
ไม่กลับไม่กลับอันนี้อบยาวเลย
อ๋อ
หนึ่ง
ชิวๆอ๋อ
สองสาม
<laughs> ติดติด
ตึ้ม
ว้าว
รอครับผมทุกคน
แล้วดูตอนสุกเหรอหรือว่าไง
เดี๋ยวทุกๆสัก5 นาทีเดี๋ยวผมมาดูอีกรอบหนึ่งครับผม
โอเคครับ
โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็ได้ถึง5 นาทีแล้วครับผมแต่ปลายัง
เหรอ
ไม่สุกครับผม ยังอีกนิดนึงผมจิ้มเอาไม้จิ้มไปยังไม่ทะลุเลย
ไหนดูสิ โอ
ยังไม่ทะลุครับผม
้
อีกนิดนึง
ต้องมีสูตรในการย่างด้วยใช่ไหม
ลองตัวนี้ดิ มีสิ ตัวนี้น่าจะพอดีละแต่อีกนิดนึงให้มัน
วัด
แห้งๆอีกนิดนึง
ผมพูดไม่ชัดเลยวัดลงคอ
ตัวนี้ ตัวนี้ก็ อีกนิดนึง นี่แหละ ตัวนี้สุกสองตัวนี้สุกพอดีแต่ว่าเอาให้แม่มกว่านี้อีกนิดนึง
เหรอ
ครับผม
แต่น่ากินมากเลยอะน่าจะอร่อยอะเนี่ย
ขยับดูก่อนเผื่อมันติด
ได้หมักอะไรไหมเนี่ย
ไม่ได้หมักอะไรเลยใส่แต่เกลือแล้วก็เดี๋ยวไปกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดเดี๋ยวให้แม่ผมตำน้ำจิ้มซีฟู้ดทุกคน
อ๋อ ปลาจะอร่อยอยู่ที่น้ำจิ้มซีฟู้ดใช่ไหม
ใช่ครับผมแต่ไปเดี๋ยว นี่รอให้มันแห้งอีกสักนิดนึงก่อนทุกคน เดี๋ยวรอดูตอนสุกครับผม โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็น่าจะสุกเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม นี่ครับผม น่าจะแห้งได้ทีละเดี๋ยวผมจะเอาใส่ถาด แล้วก็เอาไปให้แม่สองตัว
เหรอแล้วให้มิสเตอร์เกมสองตัว
ใช่
โอ้อยากกินจังเลยอ่ะ
เดี๋ยวเราไปกินกันนู่น
<laughs> ของผมหนึ่งตัวของพี่เกมหนึ่งตัวใช่ไหม
บอก
<laughs> อ๋อ
หนึ่งสองสาม
แล้วที่คีบก็ไม่เอามาด้วยนะ
นี่ คนทนไฟอะ
ฮะ
คนทนไฟไม่เคยเห็นหรอ เขาไม่ร้อนหรอกหนึ่งสอง
นี่สี่ตัว
นี่วันนี้เลี้ยงเยอะครับผม
เสียมิกใช่ไหม
ครับผม ไปเดี๋ยวเราเอาขึ้นไปบนบ้านกัน
เดี๋ยวพรุ่งนี้ ก็จะไม่เป็นเสียละ
ปิดไว้ไป โอเคครับทุกคนตอนนี้แม่ผมกำลังตำน้ำจิ้มให้อยู่ นี่
<laughs>
ประเด็นใส่ตา
เดี๋ยวนี่
อะไรอันนี้ทำอะไร
ตัวนี้ไว้ให้นี่
ชุบแล้วกันนะ
สุกแล้ว
โอ้
ทนไฟ เดี๋ยวเอาไว้ให้แม่สองตัว
ว้าว
จิ้มผิด
แล้วก็เดี๋ยวนี้เอาใส่ถาดนี่แล้วเนาะไป
เออไปจะได้
เอาไปอย่างนี้เลยเหรอ
เอาใส่จานไปสิ ไปได้ไหม
บอกใส่นี่ไปใส่ใต้บล็อกไปกันเหรอ
ไปแหละจะได้ไปฮกตรง
อ๋อ เดี๋ยวก็เกลือหกใส่อันนี้อีก
มืดปึ๊ดก็เป็นมันเค้ก
<laughs>
หล่นเค้กหล่นไม่ถึงบ้านครับทุกคน
ใส่จานไอ้นั่นไปดิใส่จานไปน่ะแล้วก็เอากลับใส่ กระมังก็ได้
ใส่กระมังไปอ่ะ
อืม
แม่ผมกำลังทำกับข้าวทุกคน
อันนี้อะไรอ่ะ
เขาเรียกว่าเองก็แม่
ผักฉาบ
ผักฉาบครับผม
ว้าว
กินปีมันมีปีละครั้งหรอก
ปีละครั้ง หอมดีนะ
ใช่ อู้ สีน่ากินแหละ
<coughs>
<laughs>
น้ำตาลแข็ง
เดี๋ยวดูสูตรแม่ แม่กำลังตำน้ำจิ้มอยู่ ถ่ายหน้าคนตำด้วย
อ๋อ
คนตำสวยแค่ไหน
ไม่สวย ใส่ชูรสหน่อยนึง
นี่ น้องไม่ได้เอาพริกแดงมานะ
เออแล้วทำไมไม่เอามานะ
บอกภาษีบอกว่า ถ้าเอาพริกแดงไปมันจะแสบปาก
เหรอ
เลยไม่เอามา
เกี่ยวอย่างนั้นนะ
อันนี้พริกอะไร
พริกขี้หนูเขียว
อ๋อ
พริกขี้หนูสวน สูตรแม่ผมเองทุกคน
มะนาวใส่
อะไร
โอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปรอไปเจอกันบ้านพี่เกมดีกว่า
โอเคครับ
โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็มาถึงบ้านพี่เกมแล้ว พี่เกมก็กำลังเดินไปไหนก็ไม่รู้นะ
ไหน
คนอยากกินอ่ะไปเอาผักหรือเปล่า
อ๋อ <laughs>
นี่ผมจะจัดฉากจัดจานเรียบร้อยหมดแล้วครับผมเดี๋ยวรอพี่เกมมาชิม นี่
โอ้ยเฮ้ยถ้วยน้ำจิ้มน่ารักจังเลยอ่ะ
ช่วยกบช่วยกบนี่ดูน้ำจิ้มดูน้ำจิ้มน้ำจิ้ม
ดูสิดูเปิดให้ดูหน่อย เปิดให้ดูหน่อย
นี่ดูน้ำจิ้มดูน้ำจิ้ม้
โอ ว้าว นี่ใครเนี่ย
ทำอะไรอ่ะเนี่ย
อู้ดูปลาสิปลาสุกไหมเนี่ยเสมิง
สุกครับนี่เอาไว้ให้ ไหม
โอ้
ว้าว
โห
ว้าว
อันนี้ทำให้กินไม่ชิมเหรอหรือไง
กินครับ
ไม่กิน
ไม่กิน
หรือไม่ชิม
ทำมาให้ชิมทุกคนทำมาให้ชิมเพราะว่าพี่เกมบ่นอยากกินไงก็เลยทำมา
แล้วเราจะ สรุปจะชิมหรือกินแหละ
ทั้งชิมทั้งกินแหละ
ฮะ
โอ้โห
ชิมตอนอยู่ในคลิปไงแต่กินตอนอยู่ด้านนอก
ลืมสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ
ลืมสวัสดี
นนถือกล้องไว้นะเดี๋ยวพี่กินกัน
โอเคครับ โอ้อะไรอ่ะ
ไป
ปวดท้องครับตอนนี้
หิวข้าวใช่ไหม
ใช่
ไหน
นอนรอ
อู
รอปลาอย่างเดีย้วเลยเหรอ
ดูปลา เอามือออก
ผมไม่ได้กรีดด้วย
ปวดกระดุมแล้วตอน
เออเคี้ยว
โอ้ยพุงออก
เฮ้ยตาท้องยังไง
ขี้หมู อะไรวะน่ะ
ตาท้องยังไง
อุ้ยปลาน่ากินจังแหละ
มอง
โอ้ย
ป้อนผมหน่อยดิ ไม่อันนี้มันหนัง
เสร็จลองชิม
เดี๋ยวดูพี่เกมกิน
ไม่ได้เอานี่มาเหรอ
ไม่ครับ
อะไรอ่ะ
ช้อน
ไม่ใช่
ขอก่อนเลยคนแรก
เต็ม
ทำไมแม่ให้ปลามันแห้งกว่านี้สักนิดนึงอ่ะ
ก็มันแห้งแล้ว
เฮ้ยแต่เนื้อปลาหวานนี่ทุกคน
มือกล้องนี่เอาก่อนเขาเลยเหรอฮะ
<laughs> หิวอ่ะ
แล้วก็หิวหรือเปล่า
น่าหิว
แต่เย็นมือกล้องอ่ะ
เย็นไม่ได้แล้วมันหิว อู้ ปลาน่ากินจังเลยอ่ะ
อ่ะไปไหนคนนั้นอ่ะ
ไอ้นี่ทุกคน
แค่ที่เล็บอยู่
อก
เขี่ยเข้าเลยเต็มมือเลย
โอ้โหอร่อย อร่อยน้ำจิ้มอ่ะ <laughs>
แล้วปลาไม่อร่อยอ่ะ
ใช่
ชิมก่อนนะครับวันนี้น้องทำให้ชิมครับ
ไม่ต้องเรียกว่าชิมหรอก
ขอบพระคุณ
เห็นบน
เสีย
อยากจะกินไงก็เลยทำมาให้
ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ
โอ้โห
เพราะว่าบ้านผมก็ขายปลาไงทุกคน
ใช่
เกมอยากกินพอดีผมก็เลยจัดให้
เป็นไงครับ
อร่อย
รสชาติ
อร่อยนัว
เหรออู้
น้ำจิ้มแซ่บไหม
น้ำจิ้มเหรอเดี๋ยวจิ้มจุ่มไม่เยอะกัน
อันนี้แม่พี่มิกทำมันเนี่ย
น้ำจิ้มแม่ผมทำ เหม็นเขียว
เปรี้ยวๆสักนิดนึงเนาะ
โอ้มันเปรี้ยวแล้วนั่นน่ะ
เหรอ
ใช่ผมว่าเปรี้ยวแล้วเนี่ยเสีย
แม่ผมบีบมะนาวใส่เป็นลูกๆขนาดนี้
เอาละ
นี่ทุกคนเมี่ยง
นะชิมเมี่ยง
เมี่ยง
แม่สุกพอดีเลย
ตั้งกล้องไหม
ไม่ตั้งละ
ตั้งกล้องดีกว่า
คนถ่ายจะได้กินด้วย
ผมจะกินด้วย
คนถ่ายก็รู้สึกว่าจะหิวจัดเหมือนกัน
ไม่ตั้งละเดี๋ยวก็ปิดคลิปละ
<laughs> อะไรครับเนี่ย
วันนี้มาดึกครับทุกคน
น้ำจิ้มมันเค็มเนาะ
ไหนนมพี่อ่ะ
น้ำข้นหน้า
โอเค
ผมบอกว่าผมจะบอกอะไรสักอย่างนะทุกคนพี่เกมเป็นคนที่แปลกมากกินนมข้นหวานเปล่าๆ
เพิ่มน้ำหนัก
อืม อร่อยครับ ปลาสดมากปลาเนื้อหวานมาก
ใช่ปลาเป็น
ใช่มันหวาน
ก็
ผมเพิ่งทำไง
อือหือ
ทำแล้วก็เอามา ไปย่างแล้วก็เอามาให้เลย
แต่อยากให้ดีมัน สุกกว่านี้สักนิดหนึ่งมันจะแบบ
มันแห้มเกินมันจะไม่อร่อยนะ
อ๋อ
แห้มเกินมันจะเหมือนว่าที่แล้วมันจะติด
อืม
ต้องการให้เนื้อมันชุ่มฉ่ำใช่ไหม
อืม
นี่อันนี้แบบกะเวลาพอดีเป๊ะเลยเพราะว่า
เหรอ
2 ทุ่มปุ๊บก็ขึ้นเลยอ่ะ
อืม
อันนี้สองทุ่มครึ่ง สองทุ่มครึ่งละกว่าละ
อ๋อ
ก็เลยเอามา
ไม่ ไม่เลทเวลาสักวินาทีเลยใช่ไหมเป๊ะเลยใช่ไหม
เฮ้ยเร็วปิดคลิปผมจะกินแล้ว
ตั้งเลย
อืมเป๊ะเลยไม่เลทเลยเป๊ะ
ครับ ไม่เลย เป๊ะเลย
อืมแน่นอนจริง
อร่อยไหมครับ
<laughs> เอาให้แน่เอาให้แน่
อร่อย อืม
อร่อย
<laughs> อร่อยไหมเสียเกม
อร่อยครับอร่อยมากครับผมของฟรี
มายามดึกๆครับผม
อือหือ
โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็ตากล้องก็เริ่มจะหิวแล้วครับผมเดี๋ยวผม
ใช่โหมือสั่นแล้ว
ขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับเดี๋ยวผมไปกินหลังกล้องดีกว่าเพราะว่าตากล้องมันจะได้กินด้วย
ใช่ เออใช่ใช่
แล้วเดี๋ยวลองกินกันก่อนนะ
<laughs> โอ้อะไรครับเนี่ย
เดี๋ยวค่อยปิด
ทรมานผมมากเลยอะทุกคน หือ
อืม
ตีสองแล้ว
อื้อหือ
โอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับ
<laughs> ครับ อะไรเป็นไร
ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ บ๊ายบาย แซ่บ
มีความสุขไหม <laughs>
น้องทำมาให้กินนี่ต้องมีความสุขแล้ว
สุดยอดอร่อย อือหือ